สู้ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับน้องเซียวบี้ครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ FC เรียกร้องมาว่า ไปหาน้องเซวี่หรือยัง ไปเจอน้องเซวี่หรือยัง วันนี้ก็มาเจอกันครับ จริงๆเจอกันตั้งแต่สองสามวันมาละ ทีนี้ก็มีโอกาสเพิ่งได้มาพูดคุยกันแบบ Exclusive ครับ
อัพสี่สิบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
เออสี่
เซบี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่างเดียว FC เยอะนะครับเนี่ยเซลบี้
เอาขนมอ่ะ
อยู่ประเทศไทย
อันนี้ เอาขนมไหมเนี่ย
กินอย่างเดียวครับ signature เขา กินอย่างเดียว ล้ำก่อ
แล้วก็
ล้ำก่อ
แล้วขนาดล้ำขนาด
เอ้ยมืออย่างนี้
ถ้าถ้าน้องเล่นโซเชียลเองนี่ถ้าถ้ามีโทรศัพท์เป็นของตัวเองเนี่ย ผมว่ายอดติดตามยอด
อร่อยไหม
Follow ยอด Subscribe นี่น่าจะ
เบบี้ อร่อยไหม
แซงหน้าผมอีกนะ
อร่อยไหม very good very good
กินดีๆ กินดีๆ ไม่เคยว่างเลยปาก โอ้โห สุดยอดมาก หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเนาะ <laughs> ปั่นเซเว่นครับนี่
ห้ามไปแย่งเขาก็ใช่ไหม แบ่งปันกันเข้าใจไหมเบบี้
เยอะ
เชื่ออยู่
อีกเยอะ อีกเยอะ อีกเยอะ
เยอะ
โยโย
เยอะเยอะ
รางวัล
รางวัล
กิดหลายเลยติดติดข้อเด้อ
โอ้ย้อยหมดก่อนนี่มาเอา
กินทั้งวันครับ โอ้โห กินทั้งวันจริงๆยอด หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับ เซเว่นทหารไทย เปิดตลอด 25 ชั่วโมง หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด
หก
หกเจ็ดหนึ่ง
แปด
แปดสาม
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ one two three.
กินอิ่มแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เวลานอนกลางวันพักผ่อน ลมเย็นไหวๆพุงนี่ใหญ่มากโอ้โห
Mofre. Ifata.
Your name
Mofre.
Your name
Mofre.
Name Sebi
Mofre.
Sebi
Mofre.
ไม่ใช่ my friend my friend ตลอดเลยเนี่ย
Mofre. Go full kawan go.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Go ติดตาม
FC
FC
คนไทย
คนไทย
ทุกคน
ทุกคน
ฝากกดติดตาม
กวนติงจุงจัง
ให้เซลบี้ด้วยนะครับ
อาสวัสดีครับ
กินขนมอย่างเดียวครับบสนหยัง
เดี๋ยวก็จับ
บสนหยัง กินขนมอย่างเดียว
เดี๋ยวก็จับ
เปลืองขี้มูกกันนะโอ้ย
เดี๋ยวก็จับ
กินด้วยดิ เนี่ยกินด้วยเนี่ย กินด้วย กินด้วย กินด้วยได้ไหม กินได้ไหม ขอ ขอได้ไหม โอ้โหใจดีด้วยให้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเล่นนาฬิกาแล้ว กดไปทั่วแล้ว เอา
แกชอบเล่นครับ ชอบเล่นนาฬิกาชอบใส่แว่นตา
แล้วนี่แว่นตาใครนี่
อ้อของผมเอาคือแกด้วยนะ
Sudah filfi
อยู่ไหน
Sudah filfi
AirDrop ให้พี่หน่อย
Yes.
มันเอาแท้
Ah, go film tabedi.
โอเคครับ
Okay,ครับ
อ่า
Yes, one, two, three.
เออ
อ้าวเช็ดขี้มูกแล้วอ่าเปลี่ยนเสื้อแล้ววันนี้เปลี่ยนเสื้อแล้ว
เช็คขี้มูกอ่ะ อืม
นี่เปลี่ยนเสื้อแล้วครับวันนี้อาบน้ำแล้ว น่าจะอาบน้ำมาแล้ว
أنا بتجادم.
ขี้มูกหาย แล้ว
Daripada gue sunun.
อืมอ่า
Yes. Oh.
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC
ไปเที่ยว
พี่จ่า
พี่จ๋า
CHANNEL
อันนี้
กดติดตามผมด้วยนะครับ
ไปจ๋าครับครับ
ประโยคยาวเกิน นี่ตอนนี้เซวี่เปลี่ยนเสื้อแล้ววันนี้เมื่อเช้าเมื่อเช้าใส่เสื้อสีเทาแขนกุด
เจ๊ ไปที่ไหน
นี่อาบน้ำแล้วนี่เช็ดขี้มูกแล้วขี้มูกไม่มีแล้ว
เนี่ยเนี่ยอีกเยอะ
เช็ดขี้มูกแล้ว
เยอะ
อีกเยอะ
เยอะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับ นี่ขนม หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
แลกกันไหมอ้ามองว่ะอ่ะ
นี่นี่นี่
อ่ะเช็ค
เช้งเช้งมา
เช็คว่าไม่ให้
อ่ะเช้งมา นี่ เอาไหม
เช็ค
เอาไหมอ่ะเช้งมา มา เอานู่นมา
เออ
กินอีกแล้วครับ พี่น้อง กินอย่างเดียว
คุณ
บ่มีบ่มีว่างครับ
แซ่บ
แล้ว
ปากดุน
แซ่บบ่ล่ะ
ครับ
ดูดูพุงดูพุงสิโอ้โห กินอย่างเดียว โอ้โห
โอ้ยเอาละวะโอ้โห
โอ้ กินคำน้อยๆแม่เซลบี้มันจะติดคอได้แล้วนี่
โอ้ กินโมโหกลับบ้านแล้วกูว่าดิโอ้
โอ้ยใส่กระเป๋ากางเกงอีกดู โอ้โห
ยตาย บ้านนี่
โอ้บัดนี้เนาะ
เอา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 
เอาคำน้อยๆแม่เซลบี้มันติดคอ
เอา
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา โอ้หมวกอะเท่อะซูดานสี่เซบี้จากเก่งสามเจ็ดจากเก่งเอาให้นี่
ได้แว่นใบหนึ่ง
ได้แว่นไปอันหนึงได้หมวกอีกใบหนึ่ง
ถ้าใส่ ถ้าใส่แว่นนี่แสดงว่าพ่อซื้อพี่นะเนี่ย
โอ้ยกิน
ใส่กระเป๋าเออหันมาหน่อยหันมาหน่อย
เอ๊ะ เอา บอลโทรศัพท์มึงอะใส่
เออ
ร้อนมา
รอ
ลา
เดี๋ยวใส่คลิปใหม่
รอ
ลา
เออเออ
เอาเอาถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน
เอาไม่
เฮ้ยเฮ้ยแนวตั้งแนวนอนเนี่ย
รูปแป้งหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
รูปแป้งบนหัวหน่อย
แนวนอนนะโอเค
รูปแป้งบนหัวหน่อย
ไม่งั้นพี่มันติดอันนี้หมดแล้วพี่
ลูกชายจะบอล
นี่ครับ หลังจากเซบีอาบน้ำเสร็จเราก็แต่งตัวหล่อๆฮะ ไม่รู้ว่าจะได้เป็นแชมป์ไหมเนี่ย
บาเยิร์นนะครับ ปีนี้บาเยิร์นมาแน่
นึกว่ากลัวจะโยม
นี่เจอบี
โอ้ดำเนิน พี่ก๊อฟพี่อะไรนะ อีสิมีโชค มือของเท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาบน้ำแล้ว
บอกมาแล้วแล้ว
หล่อมากเลย
ลองบอกเลย
พี่ทหาร
พี่ทหาร
ใจดี
ใจดี
ซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อ
ให้ผมด้วย
ไปเปิดเยี่ยม
เย้
เย้
ไหนอะดูดิ เอามาดูดิ
เนี่ย
ไหน
ที่พูดไปไม่รู้สักคำ I don't know
เซ
I don't know.
เซบี้ไปสักมาครับ
Saya bisa
เฮ้ยเมสซี่นะพี่ใช่ไหม
เซบี้ไปสักอะไรมาเนี่ย
Saya bisa Zo
นี่คือนักฟุตบอลในดวงใจของเซบี้ทีมบาร์เซโลนา
ten Balls.
อีกาเหมาะขนาด
Ika makanan.
สุดยอดบักกล้วยเต็ด
Sudah bakal Ijo. Ijo. Ijo.
เด็กน้อยขี้ดื้อหัวหยอง
Babi.
เซบีคนรอ
Saya kula.
เซบีคนรอ
รอแห้ง
หัวหยองครับ
Babi kula.
เด็กน้อยหัวหยอง
เราก็ตายแล้วมึงอะ
หัวหยอง หัวหยอง
อันนี้คือคนดังในจอและนอกจอ
Wadini. Sa.
นาฬิกาภาษาอาหรับเรียกว่า
Sa. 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 Sa.
ซารูบา
Sa. Sa.
สรุปว่าซาจิซาหรือซารูบา
Saroba.
ซารูบา
One หนึ่งสองสาม
No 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 no
สี่ หก
ห้า
แปด
ห้า
หก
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 เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบเอ็ดเก้า.
สิบ
ชอบเล่นนาฬิกาครับ
สาม
ซารุบะ
เออ
ใช่ไหม ใช่ซารุบะไหม
ก็จะมีสามบา
หึ
เออก็จะมีأربعة
ไหน
أربعة
อาดูบะ
อ่ะ
เอาไปกดอะไรพังแล้วมั้งน่ะ บานลูกน้อยครับ
برجع ورا
บานลูกน้อย
أنا برجع ورا Sa Nelka Saruba
อืม นาฬิกา
Saruba
นาฬิกา
Saruba
อ๋อ ซารุบะอืม it's mean นาฬิกา Thai language นาฬิกา
Saruba
you say นาฬิกา
Saruba
<laughs> ซารุบะ เขาบอกว่าให้หยิกแก้ม เขาบอกว่าให้หยิกแก้ม
ได้พ่อคนใหม่แล้วเว้ย เอาแล้ว
สวัสดีครับ
Sabar
ผมชื่อ
Bapak
เซบี้
Sabi
เป็นคนดัง
Sudah
ของซูดานใต้
Sudah
เอาบานลูกน้อย เบิงเบิงเอา
ว่ามันก็เบรกแค่
Ya aku kata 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 dah lah beda aku. Dah lah
ไม่ได้สลิปปิ้ง
Go home
โอ้อีกแล้ว มาเด้อมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
Ala ala
รอยน้ำตายังมีอยู่เลย
Kuran di kuran.
ตีนก็เจ็บ เออ แต่ก็อยากมวน เอาละ
Alfred Fog. Alfred Fog.
ตึงอะ
ตัวตึงของแท้ครับ
ตึงจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย เออ
โอ้ยยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไป
โอ้
เออ
ฟ้อนยาวยาว
ต้นเงาเงา
มวนกรุ๊ป
โอ้คุรุ
ฟ้อนแม่
มาม่า
เออกีตาร์ดีดพร้อมมันนี่
นี่ นี่ท่าเขา
เออ เอาละ